นี่ครับสาเหตุที่มันไม่หมุนนะครับพี่น้อง นี่แต่ไม่ได้นะครับเนาะแกนจะหมุนไม่ได้ นี่ลงเอาเอาเอาปืนเข้าแล้วก็เอา ใส่น้ำมันด้วยนะครับ เวลาเข้าก็ให้มันสวัสดีครับพบพอกับหนุ่มไพรคือเก้าครับพี่น้องครับวันนี้ครับพามาครับเบิ้งเครื่องตัดหญ้าครับวันนี้ครับเครื่องตัดหญ้าครับติดได้แต่ใบไม่หมุนครับเป็นอะไรครับ มาดูกันเลยครับ รื้อออกมาแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับสาเหตุที่มันไม่หมุนนะครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อเบิ้งกันครับเด้ออันนี้มันจะ รูดนะครับเนาะ ตัวนี้รูดครับนี่ครับตัวนี้ดีครับถ้ามันดีจะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะ นี่ก็คือ ถ้วยนึงก็คือรูดเหมือนกันครับ นี่ครับถ้วยที่ดีเป็นอย่างนี้ครับ ถ้วยที่ดีจะมีเหลี่ยมอย่างนี้นะครับเนาะอันนี้คือถ้วยที่เสียแล้ว ไม่มีรู มันจะเป็นกลมๆแล้วครับไม่มีเหลี่ยมนะครับตัวนี้คือดีนะครับเนาะ แล้วก็ต้องได้เปลี่ยนครับเปลี่ยนสองตัวเลยครับ เปลี่ยนเปลี่ยนถ้วยถ้วยคัด แล้วก็ลูกปืนนี้ก็เปลี่ยนครับลูกปืนนี้ก็ไม่ไม่ค่อยดีแล้วก็ต้องเปลี่ยน ก่อนจะเปลี่ยนก็ อัดเจลบีด้วยนะครับ ตรงลูกปืนนะครับเนาะ ตรงนี้ก็อัดเจลบีด้วยครับผมไทยก็อัดเรียบร้อยแล้ว เนี่ยอัดเจลบีด้วย งัดตัวนี้ออกแล้วก็อัดเจลบีเข้าสองฝั่งเนาะ เนี่ยฝั่งนี้ด้วยอัดแต่ว่าอัดหนุ่มไทยอัดเข้าไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็มือดำนะครับตัวนี้ นี่ไม่ได้กินครับ ตัวนี้ตัวนี้มือดำอยู่แล้วครับตัวนี้ แล้วก็เข้านะครับ อันนี้ก็มันมันจะเสียอย่างนี้นะครับเนาะอันนี้ก็คือรูด แกนรูดตัดไม้ใหญ่นะครับตัดไม้ใหญ่นะมันจะรูดนะครับนะ นี่อันนี้คือดีตัวดีครับตัวนี้คือตัวเสียครับต้องได้เปลี่ยนครับเปลี่ยนแกน เปลี่ยนแกน ถ้าสมมติว่าแกนเสียอย่างนี้ครับเปลี่ยนแกนถ้าไม่เปลี่ยนถ้วยด้วยนะครับถ้วยถ้วยมันรูดอย่างนี้แล้ว เวลาเปลี่ยนแกนใหม่เข้าไปนะครับ ถ้วยนี้จะพาแกนใหม่นี้เสียนะครับเราจะต้องได้เปลี่ยนเป็นคู่นะครับเปลี่ยนเป็นคู่จะต้องได้เปลี่ยนถ้วยด้วยถ้วยถ้วยนี้ด้วยครับ เนี่ย เพราะว่าถ้วยถ้วยตัวนี้นี่ที่เสียมันมันไม่มี มันไม่มีแฉกไม่มีเหลี่ยมที่จะจับแล้วครับ ถ้วยที่ดีจะเป็นแฉกแฉกเหลี่ยมๆอย่างนี้ เวลาเอาเข้ามากับตัวนี้มันก็ คึบเข้ากันพอดีเลยครับนี่มันจะหมุนพาพาแกนหมุนครับถ้วยถ้วยจะพาแกนหมุน ถ้าถ้วยที่ถ้าถ้าตัวที่มันเสียกับมันเสียนะครับเอาเข้ามาปุ๊บมันมันจะหมุนไม่ได้นะครับเนาะแกนจะหมุนไม่ได้ นี่ เวลาเข้ามานี่ก็ อันนี้ก็คือว่าเอาเข้าเข้าแกนใหม่เอาแกนใหม่มาเนี่ยหมุนได้ไหมหมุนได้เล็กน้อยครับหมุนได้เล็กน้อยแล้วก็จะพาจะพาแกนตัวนี้เสียนะครับถ้วยถ้วยที่เสียแล้วจะพาที่แกนใหม่นี้เสียด้วย เสียด้วยเราจะต้อง เราจะต้องเปลี่ยนทั้งสองนะครับเนาะเปลี่ยนทั้งถ้วย ถ้วยถ้วยแล้วก็แกน เพื่อที่มันจะเข้ากันแน่นๆเนี่ยกึบเข้าไปเนี่ยมันจะอยู่ตัวมันจะไม่ขยับแล้วก็จะใช้ได้นานๆครับผม แล้วก็มาเอาเข้ากันเลยครับประกอบครับ วิธีเอาเข้านะครับ วิธีเอาเข้าของเรา นี่ครับตรงนี้นะครับงัดออกครับ แล้วเราก็ เอามาเข้าตรงนี้ครับ หยิบล็อกนะครับเอาออกแล้วก็เอามาเข้านะครับตรงนี้ ใช้คีมหุบครับ คีมหุบหนีบเข้าเลยนะครับ คีมหุบหนีบเข้า เรียบร้อยครับตัวนี้ แล้วก็ตอกตัวนี้ลงเอาเอาเอาปืนเข้าแล้วก็เอา แหวนเข้าไปแล้วก็เอาตัวนี้ลง ตอกเข้าเลยครับ ง่ายๆครับ แล้วเราก็ มาเอากิ๊บตัวนี้ออกนะครับ เอากิ๊บตัวนี้ออกเพื่อที่จะเอาเข้าไว้ตรงนี้เหมือนเดิมครับมาล็อกตัวนี้ไว้ไม่ให้ไม่ให้ตัวนี้หลุดออกนะครับเนาะ เนี่ยเราก็ว่าเอาคีมทางครับตัวนี้ นี่ใช้คีมทาง ออกแล้วก็เอาเข้าตรงนี้ครับ เรียบร้อย เข้าเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับรุ่นนี้ก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเอาตัวนี้เข้าถ้วยเข้าแล้วก็ล็อกลูกปืนถ้วยเข้าแล้วก็ล็อกกิ๊บล็อกแล้วก็เอาเข้า รุ่นนี้จะเป็น เข้าอย่างนี้ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ใช้กิ๊บ หุบ หุบเข้าหุบเข้า เคาะเข้าแล้วก็หุบเข้าครับ เคาะเข้าเคาะเข้าแล้วก็เอาเข้าครับ เคาะให้มันลงล็อกครับ เคาะให้กิ๊บลงล็อก เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย ตัวนี้ก็ประกอบครับ ใส่น็อตล็อกไว้ ขันเข้าครับ ล็อกให้มันแน่นเลยครับ ตรงนี้ก็ล็อกพอประมาณก่อน เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับเราก็ ประกอบเสร็จแล้วก็ประกอบเข้าเครื่องครับ ประกอบเข้าเครื่องแล้วก็เอาแกนเพลาใส่ เข้าเครื่องก่อนครับ นี่คืออาการ เพลาเสียนะครับเพลาเสียเพลารูดถ้วยคลัตช์นะครับ อาการที่เกิดก็คือว่าติดเครื่องได้แต่ใบไม่หมุน เสียงดังแก๊ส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 นะครับดังแก๊ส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 นะครับ ตัวนี้เสียนะครับต้องได้เปลี่ยนตัวนี้ครับ เปลี่ยนถ้วยนะครับเปลี่ยนถ้วยตัวนี้ครับ เปลี่ยนถ้วยเปลี่ยน แกนครับ ปัญหาเกิดจากอะไรเกิดจากที่ว่า ไปตัดไม้ใหญ่ๆนะครับ ตัดไม้ใหญ่ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเครื่องตัดหญ้าเนาะครับเนาะ เครื่องตัดหญ้าก็ เอาไปตัดไม้ใหญ่ตัดได้ไหมตัดได้ครับแต่ว่า ผลตามมาก็คือเสียครับเสียทีเดียวเลยไหมไม่เสียทีเดียวครับ เสียทีละน้อย บางครั้ง ลูกค้ามาว่าอ๋อจับมาก็เสียแล้วมันไม่ใช่ครับ มันจะเสียอยู่แล้วนะครับเนาะ มันจะเสียอยู่แล้วมันเสียสะสมกันมาอยู่แล้วแต่ว่าพอคนที่ไปจับที่เสียคนสุดท้ายนะก็ซวยไปครับ คนนั้นก็ซวยไป ยืมเครื่อง เพื่อนบ้านมาบางครั้งก็ยืมเครื่องเพื่อนบ้านมาแต่ว่า <laughs> เวลา เวลามาจับครับโดนครับ ถือว่าซวยไปเนาะครับเนาะ อ่ะเรียบร้อยครับขันตัวนี้ให้แน่นนะครับล็อกให้แน่น ขันเข้าเครื่องให้แน่นเรียบร้อยครับ ขันให้แน่นให้แน่น ขันแน่นเรียบร้อยแล้วก็เราก็ เปลี่ยนนะครับแกนนะครับ นี่คือ นี่คือแกนเสียเราก็ใช้ไม่ได้แล้วก็ต้องเอาแกนใหม่ใส่ แกนใหม่ครับแกนใหม่เข้า แกนเข้าแกนเข้า แกนใหม่นะครับเอาเข้านะครับ ใส่น้ำมันด้วยนะครับ เวลาเข้าก็ให้มันลื่นๆหน่อย ใส่น้ำมันใส่น้ำมันให้หน่อยครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรนะครับจอดจอดหน่อย หล่อลื่นหล่อลื่น เรียบร้อยครับ ตัวใหม่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว หมุนได้แล้วครับตอนนี้ ใบเข้าเลยครับ เอาหัวเข้าครับคราวนี้ครับ อันนี้ก็คือเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแกนนะครับแกนแกนใหม่ก็เข้าอันนี้ตัวเก่านะครับตัวที่เสียครับ อันนี้อันนี้ตัวใหม่เข้าไปแล้ว นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ใส่หัวเลย หัวเข้าก็ล็อก ดูให้มันตรงก่อนครับดู ตรงรูแล้วก็ขันนะครับ กีนไม่ตรง ไม่ตรงมันก็ไม่เข้า ถ้าไม่ตรงรูมันก็เข้าง่าย อะไรก็ตรงรูนะเข้าง่ายหมดครับ ถ้าไม่ตรงรูนะเข้ายาก แน่ เรียบร้อยครับ ล็อกให้แน่นนะครับตัวนี้ครับ ล็อกให้แน่นครับ อ่ะรอดูครับติดเครื่องดูครับมันจะเป็นยังไง นะครับเราติดเครื่องนะครับเปลี่ยนตัวนี้ไปแล้วครับ เปลี่ยนถ้วยแล้วก็เปลี่ยนแกนไปแล้วครับ ประกอบเข้าเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ใบหมุนแล้วครับคราวนี้ครับ เนี่ย เมื่อกี้นี่ใบไม่หมุนนะครับ หมุนเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับ วิธีนะครับวิธีเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน เปลี่ยนถ้วยนะครับ เปลี่ยนถ้วยแล้วก็เปลี่ยนแกนครับ เปลี่ยนถ้วยแล้วก็เปลี่ยนแกน เปลี่ยนแกนตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ้วยเปลี่ยนลูกปืน ก็เป็นอันสำเร็จครับเสร็จสิ้นเรียบร้อย เรียบร้อยส่งงานได้ครับผม อ่ะเรียบร้อยแล้วครับหนุ่มไทย เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเปลี่ยนถ้วย ถ้วยคลัตช์ครับ เปลี่ยนถ้วยคลัตช์นะครับที่มันเป็นรูนะครับนี่ครับมันไม่มีครับ ไม่มี ไม่มีไม่มีเกลียวไม่มีอะไรนะครับเนาะไม่ไม่มีแฉกแล้ว ตัวนี้ก็คือ ที่เปลี่ยนออกมาแต่ว่าข้างนี้แฉกยังดีอยู่แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งหนึ่งคือแฉกเสียครับ นี่ครับ ฝั่งหนึ่งก็คือเสียอย่างนี้ครับเวลาเอาเข้าไปแล้วครับ ติดเครื่องแล้ว ไม่ทำงานเนาะครับเนาะ หมุนไม่ได้ ใบไม่หมุน เสียงดังแก๊ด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 นะครับเนาะก็ตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้รูดอย่างเงี้ยครับ รูดอย่างเงี้ยนะครับเนาะรูดอย่างนี้แล้วก็ตัวนี้ก็รูดเหมือนกันครับเสียต้องให้เปลี่ยนเปลี่ยนทั้งสองนะครับถ้าเปลี่ยน ถ้าตัวนี้ห้าสิบ ห้าสิบเวลาเปลี่ยนแกนตัวนี้ไป จะทำให้แกนตัวนี้ก็ ใช้ได้ประมาณห้าสิบ ห้าสิบเหมือนกันครับถ้าเปลี่ยนทั้งสองก็จะจะดีครับ <laughs> ถ้าเปลี่ยนทั้งสองนี่ดีแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นนิดนิดหน่อยนิดนึงครับนิดนึง แต่ให้เปลี่ยนทั้งสองครับแนะนำคือให้เปลี่ยนทั้งสองเอ้ายังไงก็หนุ่มไทยก็คือเก้าครับพี่น้องครับ เบิ่งคลิปหนุ่มไทยจบแล้วก็ขออยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอย่าใดความใครอย่ามีกับสุขกับหังครับล้ำรวยล้ำรวยสู้คู่สุคนครับหนุ่มไทยกล่าวคำว่าสวัสดีครับ